คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งที่มาดำเด่นเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆที่มีตอนนี้ผู้คนให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมายต้องบอกว่าแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลครับตอนนี้เติบโตอย่างมากและก็ต่อเติมอย่างต่อเนื่องด้วยครับโดยเฉพาะสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็นบิตคอยน์ครับโดยทางด้าน
ค่ะ
PTG นะครับหรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับกิจการค้าปลีกเชื้อเพลิงภายใต้สถานีบริการน้ำมัน PT ก็หันมาจับมือกับยูนิตสตาร์ทอัพครับผู้ชำนาญด้านการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลครับมีการก่อตั้งบริษัท MAXBIT ครับขึ้นเพื่อดำเนินหน้าธุรกิจนะครับ Digital Asset Broker เต็มรูปแบบด้วยครับโดยทางด้านของนายปกครองรัชกิจประการขออภัยครับปกเขตนะครับรัชกิจประการกรรมการผู้จัดการบริษัท MAXBIT Digital Asset จำกัดครับก็บอกถึงเรื่องนี้บอกว่าบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับได้ร่วมกับบริษัทยูนิตจำกัดครับซึ่งเป็นบริษัทปรึกษาด้านเทคโนโลยีและการร่วมลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการเงินและระบบบล็อกเชนจะจัดตั้งบริษัท MAXBIT Digital Asset จำกัดขึ้นครับด้วยวงเงินธุรกิจนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือทุน 300 ล้านบาทเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มการเทรดสกุลเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีให้ผู้ใช้งานนะครับทำการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลทุกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นประโยชน์และง่ายต่อการนักลงทุนของไทยและเป็นการขยายธุรกิจ PTG ครับเพื่อเข้าสู่ตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลต่อยอดธุรกิจ Non-Oil ที่เป็นเป้าหมายสำคัญของ PTG ครับ
และทั้งนี้นะคะในปัจจุบันบริษัทได้รับ license มาแล้วทั้งหมด 4 ใบค่ะจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งหมดจะอยู่ภายใต้บริษัท Max Solution Service หรือว่า Max Card นะคะซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับ e-money และกระเป๋าเงินดิจิทัลค่ะหรือว่า e-wallet โดยเฉพาะและล่าสุดค่ะ MAXBIT ก็ได้ยื่นเอกสารต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกตล.เพื่อที่จะขอใบอนุญาตประกอบการเป็นตัวแทนการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาด้านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันที่ทางผู้ใช้งานจะใช้เทรดค่ะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทจะได้ทำการพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากได้รับใบอนุญาตจากกลต.แล้วก็จะสามารถดำเนินกิจกรรมซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้โดยผลิตภัณฑ์บริษัทจะมีความแตกต่างจากการแลกเปลี่ยนเงินของสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ
และสำหรับรูปแบบของการทำสินทรัพย์ดิจิทัลของบริษัทครับจะเน้นฟังก์ชันการซื้อขายที่ง่ายสะดวกและก็รวดเร็วครับเป็นแพลตฟอร์มที่มีลักษณะคล้ายกับ Coinbase ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มนะครับซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลจากสหรัฐซึ่งแพลตฟอร์มที่บริษัทครับได้ทำการพัฒนาขึ้นมาใหม่ที่ชื่อว่า MAXBIT นะครับที่จะทำให้ระบบการซื้อขายมีความง่ายและก็สะดวกรวดเร็วนะครับในการใช้งานมากที่สุดที่สำคัญครับจะมีระบบ MAXBIT Smart Aggregator นะครับที่จะช่วยตรวจสอบและคัดกรองการซื้อขายราคาที่ดีที่สุดในขณะนั้นให้แก่นักลงทุนส่วนกลุ่มเป้าหมายเบื้องต้นครับจะใช้ข้อมูลจากบัตร MaxCard นะครับที่มีสมาชิกมากกว่า 17 ล้านคนโดย 7.29 ล้านคนนะครับเป็นกลุ่มอายุระหว่าง 18-40 ปีซึ่งเป็นกลุ่มอายุที่ใกล้เคียงกับกลุ่มอายุที่นิยมลงทุนในคริปโตเคอเรนซีสำหรับการลงทุนในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในครั้งนี้ครับทางกลุ่ม PTG มองการเติบโตในตลาดนะครับไม่ต่ำกว่าอันดับ 2 และจะก้าวเป็นอันดับ 1 ในอนาคต และหากประสบความสำเร็จครับก็เชื่อว่าจะเปลี่ยนวงการสินทรัพย์ดิจิทัลในไทยได้ และจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่กลุ่ม PTG จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มจากธุรกิจ non-oil อย่างยั่งยืนต่อไปครับก็อย่างที่บอกไปว่าในโลกปัจจุบันเองคนหันมาลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลค่อนข้างจะมากเหมือนกันนะฮะ
อืม ใช่ค่ะก็น่าศึกษาเนาะในรายละเอียดว่าในอนาคตมันจะต้องแบบ
ใช่ เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ